ก็สวัสดีให้ผม joker หนึ่งห้านะครับ อยู่กับเกม HoN นะผม กับฮีโร่ Magebane
Mana and blood
ก็ตามมาต้นเกมเลยนี่ครับผม ฮัลโหลทำอะไรแม่อะไรตรงนั้นนะ ยังไงครับวินดี้ เดินมาวอร์ดหรือเปล่า เจอไหมอะเจอจ้าเอ๋
Not a problem. Nothing can save you now.
เจอ เจอแล้วเอ้ยอยู่ไหมเนี่ย อยู่ไหมเนี่ยเฮียมือเหรอมือตายดิยังไง จังหวะนี้ ทาโร่ first blood โอ้โหได้ไปสี่ร้อยสี่สิบ
I'm already there.
อ่าได้ค่าคิวสองร้อยสี่ first อีกสี่ร้อยอยู่ดีตังไปแจกเขาสี่ร้อยสี่สี่สิบนะครับ เออ แล้วไปอยู่อะไรตรงนี้อ่ะ เออรอก็ไปรอตรงนี้ดิรอในบ้านดิ แม่ไปรอตรงนั้น ตายฟรี
No shackles can keep me forever.
อ่ะฝั่งเราก็มี Magebane นะฮะวินดี้
Mana and blood
กลางกบโอ้โหกบ กลางเลยนะครับข้างบนเป็นโซลิเปอร์นะครับกับอะดรีนาลีน
will be spilled.
ตรงนี้ยังไงบวกเลยเหรอ ตรงข้ามครับล่างเชียช็อกกับทาโร่กลางบอมบ์เดียนครับบนเป็นหมากับ
Not a problem.
อ่าอารุณา มาซื้ออะไรครับอ่า power supply นะครับ
You're finished. Consider it done.
อาบาลาอาบาลา มา teleport ไป แต่ตีเชียร์ช็อคครับวินดี้ใบให้โอ้โห combo ยังไงพยายามตีเสาโอ้โห
Your mana is mine.
แล้วโดนหาทาโร่ต่อครับแล้ว body block ครับผมยังไงไล่หัวอยู่ครับหวดไปวินดี้มีหนังสืออีกเล่มไหมวางให้หน่อยแล้วทีเดียวอุ้ยตายป้อมตีโอ้โห ได้ไปสองครับแต่ว่าตายนะครับ โอ้เปิดมาก็บวกเลย ไม่เบมย้ายไปอยู่สายเต็งแล้ว แบบ ต้นเกมแม่งโหดแล้วอ่ะ <laughs> โดดไปไล่ตีได้เลยนะ อ่าแต่ก่อน skill สองก็ blink
Your spells are useless against me.
นะเดี๋ยวนี้ blink เหมือนเดิมแต่ว่ามันมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมานะครับ นี่ฮะมีโล่ดูซับความเสียหาย
Consider done.
เอาโดนโดน โดน
Mana and blood.
เดินตากีไปอยู่เจอช็อกกิ้งมาครับ อือเอามาเอาโดดเข้าเลยว่านึกว่าจะถอยโอ้โดดสู้ครับ ไปไหนเจอช็อกตีแล้วโดดมาอีกทีหนึ่ง ปาบเรียบร้อย โอ้โห
You're finished. I'm already there.
อ่ะ skill สองก็ teleport ไปยังพื้นที่นะครับสร้างความเสียหายสิบห้าอุ้ยแล้วบอมบ์เดียนมา เอามาโดดสู้โดดสู้ ถอยถอยถอยจะตายแล้วเออ อ่า ตอนนี้ทำ damage สามห้าแล้วครับ
Mana and blood will be spilled.
ส่งผลให้ศัตรูถูก slow ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สองจุดห้า วินาทีนะครับ หากมีฮีโร่อยู่ในรัศมี cooldown ของ skill นี้จะลดลง สี่ วินาที โอ้ และได้รับเกราะ เจ็ดสิบ ที่ อ่า สามารถดูดซับความเสียหายเวทได้ครึ่งหนึ่งเป็นเวลา เจ็ด วินาที เออ นะ โดนใส่โดนศัตรูก็แน่นอน อ่า โดดได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ศัตรู slow มี damage ได้เกราะนะฮะ โอ้โห แล้วดูทรงดู
Your mana is mine.
ซับเวท แม่งโดนรัวๆ มาดิ ดูดิ ไปไหนอ่ะ ไปไหนโดดต่อ ไล่ตียาวๆ ไล่ตีอย่างเดียว นะ skill หนึ่งก็ตีแล้วเผาผลาญมานา
Nothing can save you now. Consider it done.
นะศัตรูวอดแล้วครับ ไม่ไม่โดนง่ายๆแล้ว รู้ละ
Mana and blood will be spilled.
ใบทันอยู่ โอ้โหดีสู้นะครับ ไม่ไปบอกฟาร์มแป๊บ เรามาสามแล้วทีนี้ อ่า เขาวอดไว้เหมือนกันครับ ก็รู้ว่ามา สามตัว
Nothing can save you now.
อะไรกิ้งมาเลย โอ้โห ยืนรอช่วย อ่ามา โดนเข้าไปช่วยครับ แต่ว่าไม่รอดนะวินดี้ แล้วไล่ตีเชลช็อกอยู่นะฮะ ยังไง ยังไงป้าบโดนต่อ แล้วอีกทีเดียวหูได้แต่ว่าไม่น่ารอดครับ โอ้โห มาเยอะจ้านะ มาสี่ตัว โอ้โห เทล่างอย่างเดียวเลย กบว่าไงกบกบหกยัง อ๋อ กบอาจจะไม่ได้ติ๊กบอกนะครับ เพราะว่ามัน อ่า ทิ้งร่างปลอมไว้
Nothing can save you now. Consider done.
ศัตรูหายไป กบโดนละ มา เดี๋ยวช็อกกด
Your mana is mine.
เหตุมา กบปากงูขังครับ โอ้โห แล้วเขามาสามบาปเฮ้ย ช่วยหน่อย ช่วยตีหน่อย ไม่ทันแล้ว <laughs> โอ้กบแม่งขังอ่ะ หนีไม่ออก
Your spells are useless against me.
ไปตรงข้ามแก๊งกันดีอะเนี่ย เดินสาม เดินสอง
I'm already there.
เดินสาม อ่ะ ตอนนี้ก็เก้าต่อหกครับ damage base ล่อไปหก น่าไม่มาจริงๆก็ฟาร์มฟรีสปอร์ตเด
Oh, now he's just showing off.
ไม่มีใครมากันละ
And blood will be
แยงนะออกมาไม่ได้ครับออกมาแม่งโดดใส่นะวินดีใบสโลเรียบร้อย โอ้ มาตันมาดีดีสไลด์หลบได้ครับแล้วด้านบนว่าไงครับเจอช็อกกิ้งใส่หน้าอยู่ครับปาบ แล้วโอ้โหบอมเบอร์เดียตีไปโดนเต็มๆครับแล้วโอ้โหเอาระเบิดใส่หอยเอ้าอือหือรีบกดระเบิดนะครับเหมือนจะไม่โดนแล้วจูกลับไปหาดีเนลีนะครับแต่ว่าไม่รอดนะผม แล้วจะช็อกกิ้งมาครับแล้วเมดเบนว้ามาช่วยครับด้านบนแล้วยังไงครับ teleport มาตีเชลช็อกอุ้ย ulti ใส่โอ้ ulti ใส่บอมเบอร์เดียนเลยครับโดนคู่ครับแล้วไงรอไล่ตามอีกทีเดียวครับแล้วรอ skill สอง teleport แล้วยังไงกบลงลิ้นอยู่ให้กบลิ้นไปครับแล้วไปเอาบอมเบอร์เดียนอีกทีเดียวไม่เป็นไรครับโดนนี่แน่นอนโอ้โห มามาทันเวลาพอดีเอามา อันนี้
Consider it done.
อ่าเรียบร้อยข้างบน อันนี้อู้ยโดนโดนอรุณาตันครับ โดนนี้ได้มีปัญหา ออกเป็นมือฟาร์มมานะครับโอ้โห
Mana is mine.
เห็นโบโกลัวมาฟงมาฟาร์มอะไรแล้วยังไงกบได้คิวนะครับแล้วกบลงลิ้นให้ครับตีดีกว่างูช่วยฉกด้วยแล้วโดนหนีออกมาก่อนนะครับตายไหมโอ้โหเลือดเหลือสิบสามมาได้ไม่ขาดนิดนึงนะเสียดายมากแล้วหมาโดดมาโซลิเปอร์สับครับเบนเบนกลับมาช่วยตีครับตายหรือเปล่าไม่รู้โดดสวนเลยครับโดดสู้โอ้โห โดดใส่อย่างเดียวครับ มาตายเตยไม่สน <laughs> รอดโอ้โหไอ้ทาโร่เสียดายมาก โอ้เกมบวกอย่างงี้นึกว่าจะออกของมาบวกอะไรอย่างงี้มือเซตฟงไฟฟ้า ออกมือมาฟาร์มนะครับ แต่ก็เดี๋ยวก็ได้คืน <laughs> แบกคีปทีเมื่อกี้ได้ร้อยเก้าสิบ อ่าแล้วก็ได้ความไวสามสิบด้วยนะครับได้ความไว นะได้ความไว ก็ประมาณหนึ่งนะฮะ ใช้กำจัด unit ทั่วไปได้ร้อยเก้าสิบจากการฆ่าและค่าประสบการณ์สองเท่า ไปนะบอมบาเดียน โดดปะ ป๊าบ
Your spells I wonder how long
นี่ครับสแมักดาวรอแล้ว
last. Not a problem.
อันตีไปเลยครับ เรียบร้อยดีดีได้คิว อ่าตีเบเมนะครับ ถ้ามานาเหลือน้อยก็ อ่าโดนแรงนะครับ มี mini stun ด้วยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที แล้วใบ slow โอ้โห stun ใบ slow เนี่ยมีครบเลย ulti Magebane แต่ว่าส่งผลนิดเดียวนะครับ สร้างความเสียหาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมานาที่หายไป กระทาฟ้าก็จะ เอ่อ โดนใกล้เคียงด้วย มันโดนใกล้เคียงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เพิ่มระยะเหรอ ศัตรูภายในระยะ แปดร้อย หน่วยของเป้าหมายจะได้รับความเสียหายจาก skill นี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปต่อ คือ mini stun เนี่ยมันมันเอา มันมันดีอย่างหนึ่งตรงมัน cancel warp ได้อะ บางทีมันอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากครับ แบบ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีอะ ก็คือไม่ถึงหนึ่งวิอะ คือแบบแทบจะแบบไม่ไม่แทบจะไม่ตันอะ เออ มันแค่ กระตุกนิดนึงอะ <laughs> ชะงัก เออ แต่ว่ามันดีตรงที่มันขัด warp ได้ ขัด skill ได้นะครับ เนี่ย ก็คือข้อดีของมีคำว่า stun อ่า เอาครับ ลงมาแล้วโดนเลย สไลด์ออกมา ยังไม่ตายครับ Magebane teleport มา ตี หมาเรียบร้อย ไปไหนครับ อารูน่าป่าบ้อง ออกอะไรฮะ เอลเดอร์เหรอ
Mana and blood will be spilt.
อ่า โดนเนี้ย โดน <laughs> โดนงูขังเงี้ย ไอไอไอกลมนี้ปากงูแม่นนะ ปากขังตลอดเลยนะครับ อ่า วางระเบิดไปโดนสองฮะ แล้ว skill สวนมาครับ อืม เจอเฮก เอ้า กบลงลิ้นนะครับ บางไงจะชอบ skill ไป ผมเรียนกด double อีกทีเดียว อุ้ย โอ้โห แล้วเหลือสิบเหมือนกัน แล้ววิ่งออกไปได้นะครับ ดวงดีจ้า ไปไหน อุ้ย รอดละ ไม่เบนมา ตอนนี้ ulti พอมา แล้วโดดไปเลยครับ ตีไป อยู่ในวงใบ ทำอะไรไม่ได้ บอมบ์เดียน โอเค ตีเฉียวช็อคต่อครับ มา แล้วโดดใส่อารูน่าก่อนนะครับ ตรง ulti ยังมีแต่ว่าไม่ต้องใช้ ยังไงข้างหลังตีเลย บ้าบเรียบร้อย แห้ง เหลือหมาครับตอนนี้ เก็บไปสามครับ หมาโดนหนีแต่เราบิงตามได้นะครับ แล้วไล่หวดต่อครับ กบมาเสกแล้วอีกทีเดียว เก็บไปสี่ครับวอนี้ ไปฟาร์มต่อ
Not a problem. Your mana is mine.
แดกคีไป อันนี้ cooldown กี่นาทีเนี่ยนาทีกว่าเหรอ นาทีกว่าได้ร้อยเก้าสิบ อ่ามัน พันพัน
In a blink of an eye.
แปด สิบนาทีได้ได้ได้ทุนคืนเนาะ อุ้ยไม่ดิมันนาทีกว่าเออมัน cooldown นาทีกว่า ต้องแดก creep สิบตัวถึงได้ทุนคืนน่ะ ใช่ไหมแต่มันตัวละ cooldown เป็นนาทีเลยอะ
Will be spilled.
สิบนาทีถึงจะถอดทุนคืนได้
Consider it done.
มาต่อ มาโดดไปเลยฮะ ไล่ตีอยู่ครับไปไหนไปไหนอ่ะ
Your spells are useless against me.
รอตามอีกทีครับโอ้โหแล้วโดดตามเรียบร้อยครับมานาหมดแล้วครับเอลเดอร์สู้เลยมามามาอุ้ยเกือบตายนะโอ้โห เมื่อกี้เรากดเอลเดอร์ไงแล้วมันมันบางด้วยแล้วป้อมตีด้วยครับ เกือบตาย
Illusion. On it.
ไปต่อ ออกอะไรอ่ะ อ่าหน้ากากไม้นะครับ รอมันเป็นสายเซ็งกันเนาะออกของแข็งๆมา
In a blink of an eye.
เรียบร้อย แตก กลางแตก
Consider
มีช็อกกิ้งมา แล้วนะโดดต่อครับโอ้โหเก็บลูน่าไม่ได้ แล้วไปไหนครับเปิดหน้ากากไม้ตีอยู่แล้วเทลชอกเรียบร้อยครับกบลงลิ้นอ้าวเฮียดีลีนป่าดหน้าเค้กไปก่อน
Not a problem.
นาตียังมีครับอ้าวแล้วโดนนี้ครับ อันตีไปเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงยังไงตามไหมตาม ตามไหมโอ้โหคูดาวนานทันทันสาม สองหนึ่งไป บ้าโอ้โหห้าร้อยกว่านะเว้ยเว้ยเกือบตายครับโอ้โหเปิดปิดหน้ากากไม้ทันครับแล้ววาร์ปเลยครับผมโอ้อารูน่าปาบ้องโอ้ย
I'm on my way.
นิดเดียว ถ้าวาร์ปยังไม่ออกมานี่ตายเลยนะ นอนก่อนนอน
Not a problem.
อ่านี้ไม่ไม่ใช่สายดีดนอนรอได้ถ้าเป็นสายดีดเขาจะเดินวนเงี้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ <laughs> เดินวนอยู่ในบ่อเออเดินวนไปไม่รู้วนทำไมนะครับมันอยู่นิ่งไม่ได้ มันต้องวน นะ
I'm already there.
ค่าน่าจะได้สูงๆเขาเรียกอะไรนะ ค่า อี พี อะไรผมจำตัวย่อไม่ได้นะเวลาจบเกมอ่ะ ก็คือค่าการกดคลิกเมาส์แบบกดอย่างเงี้ย กดอย่างเงี้ยปุ๊บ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 มันก็จะนับอ่านับว่าเรากดกี่ครั้งในในหนึ่งนาทีนะฮะ อ่าตัวเลขสูงแบบว่า มันก็ไม่ได้แปลว่าตัวเลขสูงจะเก่งอ่ะแต่แบบแปลว่าคุณแบบกดเยอะอ่ะคุณอาจจะแบบดูดูเพื่อนร่วมทีมบ่อยอะไรเงี้ยนะเออ
I'm already there.
มาไล่ตีบอมแล้วโอ้โหหันไปเอาหมาต่ออ่ะบอมยังไม่ตายเลยแล้วโดดไปเอาบอมอีกทีนึงโอเคยังไงครับโดด teleport มาเชลช็อกเก็บสองไปไหนครับทาโร่ ulti จะมาแล้วมาตีทาโร่ก่อนนะครับแล้วโดดมาครับโอ้โหกดไปฮิวแล้วอุ้ยมาน้ำมาพอดีอ้าวไปดิยังไงสแมกดาวรอนะครับขออีกดอกหนึ่งแล้ว ulti ไปเลยบาปเจ็ดร้อยครับเรียบร้อยโอ้โหไปวาร์ปอ้าวเฮียมันนาไม่พอ
In a blink of an eye.
อุ้ย แดกคีฟสองตัวเลยผมใส่มีสองชาร์จอ่าตอนนี้ก็สิบห้านาทีครับโอ้โหร้อยยี่สิบตัวนะไม่มีฟาร์มไล่ค่ารัวๆครับวันนี้ออกเป็นอ่าดาบน้ำแข็งนะครับเออ
Vengeance will
ผมว่ามันอยู่สาย strength มันมันมันโหดกว่าตอนอยู่ เอ จี นะคือมันมันมันถึกอ่ะมันถึกแล้วมันโดดเข้าไปสู้ได้เลยอ่ะแต่มันก็ยังคงคอนเซปต์อ่า Anti-Mage Anti-Mage ชื่อ Dota ชื่ออะไรนะ Anti-Mage ป่ะเออก็คือแบบ
The greatest
anti ตัวเวทอ่ะเออจากเป็นตัวที่แก้ทางตัวเวทจากการตัวเวทมันยังคงคอนเซปต์นั้นอยู่แบบตีเด burn mana แล้วก็ ulti
I'm already there.
อ่า mana หมดแล้วก็แรงแล้วก็ skill แบบอ่าต่อต้านพวกตัวเวทอะไรเงี้ยเออตัว skill ยังคงคอนเซปต์แต่ว่าพอย้ายอยู่ strength นะฮะเพิ่มความถึกขึ้นมานะ
In a blink of an eye.
แล้วก็มันอยู่สาย strength ไงของที่ออกก็เลยต้องแบบเป็นพวก strength strength อ่ะมันก็จะได้ damage ด้วยครับ
Wonder how
เรียบร้อยนี่ฮะหน้ากากไม้ดาบน้ำแข็งแต่ก่อนอะไรอ่ะแยกล่างดาบ burn ขวางกระจายอะไรอย่างนี้ตอนนี้ก็จะเป็นสไตล์นี้ทั้งนั้นเลยครับฟอร์ดวูฟอ่าตอนนี้เป็นฟอร์ดวูฟหน้ากากไม้แต่แต่ก่อนฟอร์ดวูฟก็มีคนเล่นนะเมดเบนอะทั้งนั้นที่ที่แม่งอยู่สาย เอ จี อะ
On it.
ไป ไปไหนครับ ulti cancel warp ไปก่อนนะที่บอก ulti มีประโยชน์ตรงนี้นะฮะ stun นิดนึงครับ แต่ว่าหยุด skill ได้หยุด warp ได้ครับ ไปไหน ไปไหนอ่ะ ตอนนี้อัพเต็มแล้วครับ stun ขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม วินาที <laughs> ไอ้เหี้ยมันยังไม่ถึงครึ่งวิเลยอ่ะ ครึ่งวิไม่ได้เหรอ ศูนย์จุดสาม วิอ่ะ แทบจะไม่แบบ ต่างอะไรจากจาก ศูนย์จุดหนึ่ง วิวะ แทบจะไม่ต่างเลย แทบเหมือนเหมือนไม่ได้ตันอ่ะ มา แต่ก็ดีครับ ดีดี ใส่มา ศูนย์จุดหนึ่ง ก็โอเค มา ปอมบอยไม่แตกเลย แมวป้อมด้วยฮะ โอ้ เอาคิวอย่างเดียวเลย วายทาโร่ เอ้ย โอ้โห ติด
Hellborn just
อ่ะ ข้อมูลแตกแล้วครับ ลูนแยกล่างฮะ เอาไปกบเพื่อน ก็บอกอะไรครับ ไอคอนนะครับ โอ้ บิงไอคอน ออกมาทำไมครับพ่อหนุ่มไอคอน
I'm already there.
อ่า แล้วเป็นดาบคู่นะครับ โอ้ นึกว่าจะเล่นฟอร์ดวูฟ แต่ไม่ฮะ น่าจะเล่นสามสี่ เติมความเร็วไปหน่อย โอ้คิงแคทคิงใส่คีมโห คีมใครไม่รู้กองเบ้มเลย แล้วเหมือนจะออล่างนะครับตอนนี้ กดเห็นมา
One of our buildings is being desecrated, minion.
อืม ไม่เจอ คาดกันนิดเดียว
Not a problem.
กดเห็นมาแล้ว บอมวาร์ปหนีไปเลยนะครับ
Hellborn, one of our buildings is being desecrated, minion.
มาเอาไปเลยครับ โนไฟเบส อื้อหือ ฮาโลฟาร์มอยู่นะ เดินไปก็ได้
On it.
ชีวิตเปลี่ยน <laughs> เอาไปวาร์ปวาร์ปวาร์ปเลย มันไปไหนกันหมดวะเนี่ย <laughs> อยู่ล่างครับ เอาละบินดิเปิดไปแล้วโอ้ยโซลิเปอร์รีบสับจังอ่ะโอ้โหมันเลื่อนยังไม่ทันลดเลยนะครับ เมนเบนเก็บเทียช็อคไปได้ครับแล้วราชาผู้เป็นอมตะไปแล้ว แล้วยังไงครับโอ้โหเก็บบอมเบียไปต่อครับแล้วยังไง โอ้อย่าอย่าเดินหนีโซลิเปอร์ ulti ไปโอเคครับโอ้โหแล้วตาย <laughs> ไม่ดูโดนอะไรตายครับโดนระบงระเบิดโดนไอ้นี่หรือเปล่า นะ ทีเดียวป้าบเรียบร้อยโซลิเปอร์ได้คิว โดนเชือกทาโร่หรือเปล่า ไอ้โซลิเปอร์มันจะเดินหนีอ่ะ โอ้แล้วฝั่งตรงข้ามตายห้านะครับ ไปขึ้นบ้าน แล้วเกิดมาแล้วครับออกเป็น blink โอ้โห blink ใน blink นะ ตัวตัวเองก็มี skill teleport อยู่แล้วนะครับนี่จะเอา blink มาอีก โอ้โหจะแบบ จะอยาก <laughs> กลัวเข้าไม่ทันเหรอโอ้จะเข้าไวไปถึงไหนนะ ก็เหมือนแบบ blink สองต่อ ก็คือ อ่าเข้าวงไฟได้ไวมากเพราะว่าสองสอง blink อ่ะ แม่งก็ไกลอยู่นะ <laughs> อ่า blink หนึ่งก็ประมาณนี้อ่านี้ blink item อันนี้ blink skill นะครับ ก็เนี่ยประมาณนี้ก็คือสามารถเข้าได้เลย อ่ามาครับ ulti ตีเรียบร้อยไปไหนโดดต่อ โอ้โหไม่ได้นะครับ ความหนีไปก่อน นี่ฮะบิงมา ตีครับโอ้โหโดนระเบิดมาหัวมาไล่ไล่ตีต่อทีเดียวอ่ะ <laughs> แล้วไม่กดระเบิดอ่ะ <laughs> กดได้นะเออกดได้ไม่ยอมกดเมื่อกี้นี้ อ่ามามามาไปไหนไปไหนไปไหนจุกนี่ตัดไม้หนีครับโอ้แล้วโดนหนีมาแล้วยังไงครับโอ้กบดักรอเสก ลงลิ้น เรียบร้อย แอบมาดีแล้ว หนีไงพ้นนะมันส่องบิงอ่ะ กบมาดักอีกนะครับกบไม่ดักก็ไม่รอด นั่นแหละมีอันติคู่ ไม่ต้องคู่ไปไปอันติไป ไปขังไป อ่าเรียบร้อยแอะ เมดเบนโดนเลยพอดไปครับอุ้ยมานาไม่มีนะมานาเราหมดแล้วตาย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 อุ้ยอุ้ยเปิดหน้ากากไม้สวนเอ้ยโอ้โห กบไอ้เหี้ยแม่งกระชากตายโอ้โหดีลิงเก็บสาวจังหวะนี้ โอ้ตายเรียบร้อย กบแม่งเดินไปทางงูน่ะถ้าเดินตามมานะไม่ตาย ตาย skill ดึงทาโร่อุตส่าห์รอดจากวงไฟไปแล้วนะครับ โอ้โห นี่เขาเรียกว่าเดินไม่ดู ตากบ <laughs> โอ้นี่ไงเมดเบนไงเดินไม่ดูตาม้าตาเรือ อันนี้เดินไม่ดูตากบ มาเสกไปแล้วลงลิ้นโซลิเปอร์ซาบเออ ต้องงั้น มาเกิดมาแล้วออกเป็น ตัวทองนะครับผม ตอนนี้ก่อเวทมันมีห้ารู้สึกว่าสมัยก่อนก่อเวทมันจะเยอะใช่ไหมเมดเบนอ่ะเหมือนแบบ อ่าคอนเซปต์มันอะแต่พออยู่ละย้ายสายสเต็งแล้วก็ มันไม่ได้มีเกาะเป็น passive แล้วนะครับ แต่ก่อน skill มันได้เกาะเวทสิบหรือไงนี่เนี่ยนะครับจำไม่ได้ละ เออ แต่เดี๋ยวนี้ผมว่าตอนผมว่าตอนนี้โหดกว่า โหดกว่าตอนอยู่เอจิ
Take it personally. I defy.
มาใครถือของวะ
I'm already there.
อ้าวของอยู่ใครวะ กายดีลีนะครับ
The darker
ตอนนี้ก็ยี่สิบหกนาทียี่สิบหกคิวครับโอ้โหฝั่งข้ามยี่สิบหกคิว แล้วก็สกอร์เมดเบนเลย
You're finished in a blink of an eye.
ไป มาโดนมา เปิดตัวทองครับแล้วนี่ฮะเก็บบอมไม่ได้ไม่ได้ก่อนนะครับ แล้วดีลีนขังไปแล้วโดดมานะครับเอาทาโร่ครับอีกทีเดียวโอ้โหได้อยู่แม่ skill ดีดีไงถึงหัวเลยนะครับและโดดมาสู้ต่อครับโอ้โหเก็บสี่จังหวะนี้นะเก็บห้าครับอันนายฮะ แล้วโอ้ยซื้อเกิดซื้อเกิดตายโอ้โห กำลังจะเปิดปิดหน้ากากไม้นะแต่ว่าไม่ทันนะครับฝ่ายตรงข้ามซื้อเกิดมารัวๆครับผม ยังไง อะดรีนาลีนกบลงลิ้นกบกบ <laughs> กบได้อยู่อะดรีนาลีนมีคองฮะกบเสกครับแล้วหนีครับอะดรีนาลีนช่วยอยู่แล้วโอ้โหอารูน่าปาบ้องไอ้เหี้ยมีฮาร์ด โอ้มีฮาร์ดไม่ตายนะครับเลือดเยอะเฉย นี่ดึงกลับมาทำไม โหดูดิ โอ้มันมี heart กับไอคอนนะครับ เลือดแม่ง regen โคตรไว นี่ครับเสกไปครับลงลิ้น ตีสไลด์นี่กบได้คิว <laughs> ulti โอ้โหสอง ulti ครับไม่ตายฮะ กบอย่างแข็งครับ เลือดสามพันสองฮะ นี่แตกครับบาแลกล่าง ดูดูเลือดแม่ง แม่งขึ้นดิ ดูดิดูเลือดแม่งรีดิ ไอ้เหี้ยไม่ต้องกลับบ้านแล้วไอ้เลือดมึงครึ่งหลอดแล้ว ยืนสามสิบวีเลือดมึงครึ่งหลอดแล้วอะ <laughs> ยืนนาทีหนึ่งเลือดเต็มแล้วไม่ต้องกลับแล้ว โอ้โหรีไวอย่างกระบอกนะครับ มี heart กับไอคอน ดูดิ เรียบร้อย เล่นเล่นแบบไม่ต้องกลับบ้านแล้ว อ้าวคอนเลยครับโอ้โหอยู่ดีก็คอนจบที่สามสิบเอ็ดตัวนะครับ อิมมันนายไปตอนนี้ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย